ในกลางดึกท่ามกลางสมรภูมิรบแห่งหนึ่งช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มันก็ได้มีเสียงกรีดร้องพร้อมกับการยิงปืนอะไรออกมาอย่างมากมายเลยจากภูเขาแห่งหนึ่งที่ตอนแรกเนี่ยผู้คนน่ะคิดว่ามันจะต้องเป็นการสู้รบตามแบบธรรมดาของสงครามแน่เลยฮะแต่ว่าเมื่อเสียงปืนนั้นได้หยุดลงจนกลายเป็นความเงียบสงัดและผู้คนเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปตรวจสอบยังจุดนั้นนะครับชาวบ้านที่ได้ไปเห็นเนี่ยก็แทบจะฮากแตกฮากแตนกันณที่นั้นเลยแหละครับ เนื่องจากว่าไอ้สภาพที่เขาไปเจอเนี่ยมันก็คือซากของทหารต่างๆนะครับที่แบบโดนฉีกเนื้อฉีกพุงกันกระจายคือแขนขานี่กระเด็นไปคนละทิศละทางไส้พุงนี่คือแบบขึ้นไปห้อยโตงเตงอยู่บนต้นไม้หรือว่าบางร่างเนี่ยก็แทบจะจำหน้าไม่ได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยเป็นคนมาก่อนทั้งๆที่ในมือของเหล่าทหารเหล่านั้นนะเขาก็มีอาวุธกันอยู่เต็มเลยนะแต่ทว่าทำไมกันล่ะมันถึงไม่มีใครรอดได้เลยทำไมถึงไม่มีใครใช้อาวุธปราบกับสิ่งที่ได้มาฉีกร่างฉีกเนื้อเขาอยู่ได้เลยนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็บอกได้เลยนะครับว่าไอ้สิ่งที่พวกทหารเหล่านี้ได้เจอมาเนี่ยมันต้องไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับหากแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่คนท้องถิ่นน่ะเขาได้เตือนทหารเหล่านี้ก่อนแล้วว่าอย่าเข้าไปลบหลู่เพราะว่าไอ้บนสถานที่ที่ทหารเหล่านั้นได้ไปนะครับมันจะเป็นยอดเขาที่มีชื่อว่าวอเตอร์วาราหรือที่ชาวรัสเซียเนี่ยเขาจะตั้งฉายาให้กับภูเขาลูกนี้ว่า ภูเขาแห่งความตายครับซึ่งแบบอะไรกันล่ะมันถึงทำให้ชาวรัสเซียเนี่ยได้ตั้งฉายาอันน่าสะพรึงให้กับภูเขาลูกนี้เสียแบบนั้นนะครับหรือว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นกับทหารกลุ่มนั้นกันเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้หรือว่ารายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็แปลกๆจากรอบโลกนะครับผม โดยไอ้วอเตอร์วาร่าหรือว่าภูเขาที่มีชื่อเล่นว่าภูเขาแห่งความตายเนี่ยนะครับแต่เดิมทีเนี่ยมันก็เป็นเขาลูกหนึ่งซึ่งได้ตั้งอยู่ระหว่างพรมแดนฟินแลนด์กับสหภาพโซเวียตนะครับซึ่ง ถ้าหากใครไปมองมันเผินๆเนี่ยภูเขาลูกนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับ ภูเขาในยุโรปทั่วไปธรรมดานั่นแหละก็คือมีต้นสนมีทุ่งหญ้ามีทะเลสาบแล้วก็มีก้อนหินอยู่ หากแต่ว่า ถ้าหากใครได้ลองไปสังเกตดูในรายละเอียดลึกๆดีๆนะครับเราก็จะพบกับรายละเอียดแปลกๆอะไรมากมายเลยที่เขาได้ซ่อนไว้ในภูเขาแห่งนี้นะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไอ้ต้นสนต่างๆบนภูเขาเนี่ยถึงแม้ว่าแต่ละต้นจะมีอายุไม่ต่ำกว่า ร้อยถึงสองร้อย ปีนะแต่ถ้าว่ามันจะไม่มีต้นสนต้นใดเลยนะครับที่ได้สูงเกินกว่าสองเมตรคือมันผิดวิสัยของไม้พันธุ์นี้อย่างมากอะที่ปกติเวลาเรานึกถึงป่าสนใช่ไหมเราก็จะเห็นแบบสนสูงชะลูอะไรแบบนั้นแต่นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับพอมันโตมาเตี้ยๆแล้วเนี่ยลักษณะการงอกมาของกิ่งไม้อะไรของต้นสนเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะมีการแบบ หงิกหงิกงองอราวกับว่ามีใคร หรือว่าอะไรบางอย่างเนี่ย มาจับกิ่งสนให้โดนดัดหักงอกันอยู่ทุกเมื่อเลยหรือว่าก้อนหินต่างๆบนภูเขาลูกเนี่ยที่มันจะมีการนำเอามาเรียงซ้อนๆต่อๆกันแล้วก็ไม่ใช่การเรียงแบบธรรมดาด้วยนะคือบางที่เนี่ยจะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ราวกับรถตู้คันหนึ่งเลยนะแต่ว่าไอหินที่มันต่อเป็นชั้นๆข้างล่างมาเนี่ยมันจะเป็นแบบหินก้อนเล็กๆอ่ะมาค้ำให้หินสูงๆมันอยู่ราวกับลอยบนอากาศได้นะครับผมซึ่งถ้าหากเราจะมองว่าโอเคละไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นชาวบ้านชาวช่องที่ไหนมีวิธีการมาทำหินประหลาดแบบนี้ก็ได้ก็ก็โอเคมองได้อยู่นะครับแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องต่อมานี่สิมันเป็นเรื่องที่เหนือการกระทำของคนมากเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของทะเลสาบบนภูเขาเนี่ยแหละที่ถึงแม้ว่าบนทะเลสาบเนี่ยนะครับมันจะมีน้ำใสแล้วก็สะอาดอันกว้างใหญ่มากนะแต่แต่ว่าพอเราได้มองไปดูลึกๆในทะเลสาบเนี่ยมันก็กลับไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรมาอยู่ในทะเลสาบแห่งนั้นเลยนะจนกระทั่งทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยก็ได้รับขนานนามว่าทะเลสาบแห่งความตายเช่นกันนะครับคือฝรั่งเนี่ยเขาไม่มีการตั้งชื่อเลยมันได้สร้างสรรค์ไปมากกว่านี้แล้วเลยแต่นั่นแหละครับมันก็ตรงๆเห็นภาพดีเหลือเกินซึ่งด้วยความแปลกประหลาดเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละมันก็เลยได้ทำให้ชาวเผ่าท้องถิ่นนะครับเขาได้ล่ำลือกันว่าบนภูเขาลูกนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นประตูที่เชื่อมกับมิติอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นโลกวิญญาณหรือโลกอะไรที่มนุษย์เรามองไม่เห็นเทือกๆนี้แหละครับก็เป็นได้ ทำให้ตั้งแต่โบราณกงนการมานะครับมันก็จะมีซากของแบบการที่คนมาตั้งจุดทำพิธีกรรมอะไรบนภูเขาแห่งนี้เพียบกันเลยทีเดียวและคนยุคใหม่ๆถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้นะครับเวลาที่เขาจะขึ้นภูเขาลูกนี้มาเนี่ยเขาก็จะให้ความเคารพกับภูเขาลูกนี้อย่างดีคือไม่มีการไปลบหลู่อะไรกันเลยจนกระทั่งเรื่องราวมันได้ดำเนินมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยแหละครับหรือว่าช่วงแรกๆของสงครามโลกครั้งที่สองที่มันได้เริ่มระอุขึ้นมาเองนะครับเนื่องจากว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็ดันมีไอ้หนวดจิ๋มสองคนอย่างไอ้จิ๋มจากนาซีอย่างฮิตเลอร์กับไอ้จิ๋มจากโซเวียตอย่างสตาลินเนี่ยเขาก็ได้ร่วมมือไปบุกตีโปแลนด์ขนาบกันคนละด้านเลยนะครับด้วยความหวังที่แบบฮ่าฮ่าท่านนาซีกับโซเวียตมาร่วมมือกันเราจะยิ่งใหญ่อะไรกันแบบนี้แต่ทว่าลึกๆแล้วนะครับไอ้ทั้งสองมันก็ต่างคิดกันว่าไอ้คนหนวดจิ๋มเนี่ยมันไว้ใจกันไม่ได้หรอกก็คือเข้าข่ายไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นแหละครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วไอ้หนวดจิ๋มฮิตเลอร์เนี่ยเขาก็มีความเกลียดชนชาติสลาฟหรือว่าไอ้เชื้อชาติใหญ่ๆที่มันได้อยู่ยังโซเวียตรัสเซียอะไรแบบนั้นนั่นแหละทางสตาลินที่เป็นโซเวียตเนี่ยก็เลยคิดว่า ถ้าหากวันหนึ่งฮิตเลอร์มันเกิดบ้ามันเกิดหักหลังขึ้นมาคือแอบบุกมาตุ๋ยโซเวียตจากประตูหลังแบบนี้โซเวียตจะทำยังไงนะครับผมดังนั้นแหละสตาลินแห่งโซเวียตเนี่ยเขาก็เลยได้เริ่มคิดแผนสองเอาไว้ก่อนนั่นก็คือไปพยายามหาอาณาเขตกันชนหลังบ้านของโซเวียตน่ะที่จะขยายพื้นที่ออกไปให้ไกลขึ้นเผื่อที่ว่าเวลาพวกฮิตเลอร์จะมาบุกทะลวงประตูหลังใช่ไหมมันจะได้มาทะลวงยากหน่อยยังไงล่ะซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่สตาลินเนี่ยเขาจะเอามาเสริมเป็นรัฐกันชนนะครับมันก็คือพรมแดนระหว่างโซเวียตกับฟินแลนด์ในขณะนั้นนั่นเอง หรือก็คือเป็นโซนที่มีไอ้ภูเขาลูกนี้อยู่นั่นแหละครับ โซเวียตเนี่ยก็เลยเริ่มส่งคนไปเจรจากับทางฟินแลนด์ก่อนนะครับว่าเฮ้ยฟินแลนด์เนี่ยเดี๋ยวข้ากลัวว่านาซีมันจะมาบุกกับข้าข้าขอบ้านเองเป็นรัฐกันชนได้ไหมขอให้ตรงนี้แบบมันเป็นพื้นที่ของประเทศข้าเลยซึ่งแบบฟินแลนด์ไม่ได้ยินมาแบบนี้ก็ไม่ฟินเลยสิครับแบบเฮ้ยพื้นที่ประเทศนะเว้ยไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาจะได้มามอบให้ใครได้ง่ายๆฟินแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ปฏิเสธโซเวียตไปอย่างเต็มควันเลยครับ จนมันทำให้เกิดเหตุการณ์การขัดใจระหว่างฟินแลนด์กับโซเวียตนะครับที่ในเวลาต่อมาพอโซเวียตจะส่งคนอะไรเข้ามาเจรจาใช่ไหมฟินแลนด์ก็ไม่ฟังและสั่งให้ทหารที่ตรงพรมแดนสอยหมดเลยนะครับผมซึ่งเมื่อฟินแลนด์ทำแบบนี้เนี่ยไอ้หนวดจิ๋มสตาลินมันก็ไม่ฟินด้วยสิครับสตาลินก็เลยคิดว่าได้ถ้าฟินแลนด์มันจะทำแบบนี้จะเจรจาดีๆมันไม่ยอมแล้วก็แล้วก็บุกมันซะเลย เนื่องจากเอาจริงๆฟินแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยถ้าเรามาเทียบศักยภาพกับโซเวียตไม่ว่าจะทั้งทางการทหารทางเทคโนโลยีหรือว่าจำนวนประชากรอะไรเนี่ยฟินแลนด์คือสู้ไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับผมคือเหมือนกับฟินแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้จะมีอาณาเขตประเทศไปกว่า สี่แสน ตารางกิโลเมตรนะครับแต่ว่าจำนวนคนที่ได้อยู่ในประเทศเขาเนี่ยก็ประมาณแค่สี่ล้านกว่าคนนั่นเองฮะซึ่งมันก็น้อยกว่าโซเวียตแบบอย่างมากๆอ่ะ นั่นแหละครับทางไอ้หนวดจิ๋มสตาลินแห่งสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เลยได้จัดกองทัพขนาดใหญ่กว่าสิบสี่กองพลเป็นจำนวนทหารประมาณแบบ สี่แสนห้าหมื่น นายเลยนะครับบวกกับรถถังอีกจำนวนนิดนึงประมาณพันกว่ารถถังแล้วก็ปืนใหญ่นานาบุกเข้าไปยังฟินแลนด์เลยนะครับกะว่าจะบุกเข้าไปปุ๊บเดียวเนี่ยแล้วก็ตียึดมาให้ได้เลยหากแต่ว่าก็เหมือนกับโซเวียตเนี่ยจะประเมินการผิดพลาดไปนะครับคือเอาจริงๆแล้วว่าถึงแม้ฟินแลนด์จะมีประชากรน้อยและโซเวียตก็ได้รับฉายาโหดสลัดโซเวียตเนื่องจากว่าเขาจะคุ้นชินกับการรบในที่หนาวโหดสลัดนะครับแต่ว่าพอทหารโซเวียตเขาได้มาเจอกับความหนาวในแถบซีกโลกฟินแลนด์ล่ะชาวโซเวียตนี่ก็ถึงกับงงไปเลยนะครับบวกกับชาวฟินแลนด์ซึ่งเขาเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็รู้ภูมิพงภูมิประเทศอะไรมากกว่าไงจนกระทั่งฟินแลนด์เนี่ยเขาจะมีทหารประเภทหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะนั่นก็คือทหารสกีนะครับคือขับสกีไปแล้วก็ยิงปืนอะไรไปเนื่องจากว่าไอ้พวกฟินแลนด์เนี่ยพอมันเติบโตมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมมันก็จะมีการเล่นสกงสเก็ตอะไรน้ำแข็งให้ได้คุ้นชินกันราวกับว่าสเก็ตเนี่ยมันคือสองเท้าเขาที่ใช้เต้าเดินกันเลยนะซึ่งแบบอันนี้มันก็ทำให้แอดนึกถึงคุณครูคนหนึ่งที่เขาเคยสอนแอดเหมือนกันนะคือชีเนี่ยเป็นคนสวีเดนที่ก็ไปอยู่ยังฟินลงฟินแลนด์อะไรแบบนี้แล้วก็มาคุยกันเราแบบโอ้ยเล่นสเก็ตเป็นหรือเปล่าเนี่ยเราก็บอกโอ้ยเล่นบ่เป็นหรอกสเก็ตอะไรเนี่ย เขาก็ตกใจอย่างมากนะว่าฮะเล่นสเก็ตไม่เป็นเหรอคือสเก็ตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เด็กๆอ่ะควรจะทำเป็นกันตั้งแต่เด็กแล้วนะเราก็เลยแบบอาจารย์คะอาจารย์หันไปมองรอบๆตัวบ้างนะครับว่าสยามแลนด์เนี่ยมันมีน้ำแข็งตรงไหน แต่นั่นแหละครับมันก็เป็นการบอกได้ว่าไอ้คนจากประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถเล่นสเก็ตสกีกันได้ตั้งแต่เด็กราวก็มันไม่ต่างอะไรกับการเดินของเขาเลยนะครับนั่นแหละด้วยความคุ้นเคยกับพื้นที่บวกกับกลยุทธ์ในการรบแบบแปลกๆที่โซเวียตไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยมันก็เลยที่ทำให้โซเวียตนะครับไม่สามารถตีฟินแลนด์ได้ง่ายๆแบบที่พวกเขาได้คิดเอาไว้ในตอนแรกนะนอกจากนั้นพวกทหารฟินเนี่ยเขายังมีกลยุทธ์เด็ดอีกอย่างก็คือกลยุทธ์ปิดประตูตีหมาด้วยนะครับเนื่องจากว่าลักษณะในประเทศของฟินแลนด์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบหมู่บ้านเล็กๆย่อยๆอยู่ห่างกันแล้วก็มีถนนเส้นเล็กๆเนี่ยเชื่อมต่อกันเท่านั้นเองนะครับฟินแลนด์เนี่ยก็เลยใช้ไอ้ถนนเส้นเล็กๆเหล่านี้แหละเป็นไม้ตายในการกำจัดทหารโซเวียตครับก็คือล่อให้มันมาเดินในถนนแคบๆก่อนหลังจากนั้นพอมันมาถึงตรงใจกลางถนนแล้วนะครับฟินแลนด์ก็จะบุกไปปิดหน้าปิดหลังแล้วก็เข้าลุมตุ๋ยโซเวียตจนขาอ่อนตายกันเป็นแถบเลยคือน่ากลัวมากอะซึ่งนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ถึงแม้ทหารโซเวียตจะบุกเข้าไปยังฟินแลนด์สองเดือนกว่าแล้วนะปฏิบัติการเนี่ยมันก็แทบจะไม่ขยับไปไหนตามเป้าหมายเลยนะครับพวกทหารโซเวียตในตอนนั้นเนี่ยก็จำจะต้องถอยหลังกลับมาแล้วก็มาคิดค้นแผนการใหม่ในการจะบุกฟินแลนด์ดีกว่าซึ่งในบรรดาทหารเหล่านี้นะครับมันก็จะมีทหารอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยที่เขาก็ได้ถอยมาตั้งหลักยังใกล้ๆกับเขาวอเตอร์วาร่าของเราในวันนี้เนี่ยแหละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ไปสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ไอ้ภูเขาลูกนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นจุดปักหลักโจมตีอันใหม่ชั้นเยี่ยมเลยนะเนื่องจากว่าลักษณะของวอเตอร์วาร่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นภูเขาสูงที่แบบเราสามารถมองลงมาเห็นวิวด้านล่างได้อย่างทั่วคือนอกจากที่พวกเขาจะใช้สังเกตการได้ว่าฟินแลนด์มันจะเดินมาทางไหนหรือว่าแอบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนนะถ้าหากทหารโซเวียตจะขึ้นไปแบบตั้ง sniper สอยเนี่ยมันก็ยังทำได้หมดนะครับนั่นแหละพวกเขาก็เลยมีการวางแผนที่จะขึ้นไปปักหลักฐานทัพอะไรอยู่บนภูเขาลูกนี้กันเลยนะ หากแต่ว่ามันก็มีเรื่องที่น่าแปลกอยู่เช่นกันนะก็คือทำไมกันล่ะทำไมกันไอ้ภูเขาแห่งนี้ถึงแม้ว่ามันจะดูเป็นภูเขาสูงมีทัศนียภาพที่ดีมีจุดยุทธศาสตร์ที่แบบถ้าใครมายึดเนี่ยจะได้เปรียบศัตรูทันทีเลยแต่ว่า พวกฟินแลนด์ที่เป็นชาวท้องถิ่นเนี่ยเขากลับไม่มาเลือกไอ้ภูเขาลูกนี้ในการตั้งฐานทัพของเขาเลยนะครับซึ่ง คำตอบของเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะมาอยู่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่ทหารโซเวียตเนี่ยจะบุกขึ้นไปภูเขาลูกนี้เพื่อไปตั้งฐานทัพนะครับ ก็คือเหมือนกับในระหว่างที่เขากำลังตั้งแคมป์คุยกันอยู่ยังตีนเขาใช่ไหมทหารโซเวียตเนี่ยก็ได้ไปเจอกับกลุ่มชนท้องถิ่นที่มีชื่อว่าซามีนะครับซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะอาศัยอยู่ในส่วนของประเทศฟินแลนด์นะแต่ก็เหมือนกับเขาจะไม่ได้อินอะไรกับความเป็นชาติของฟินแลนด์มากหรอกคือเขาก็อาศัยอยู่ตรงนั้นไปนี่แหละไม่กลัวหรอกว่ามันจะมีโซเวียตหรือฟินแลนด์อะไรมายึดนะครับผม เนื่องจากว่าไอ้กลุ่มคนที่ชื่อว่าซามีเนี่ยนะครับเขาเหมือนจะเป็น เรียกไงอินเดียนแดงท้องถิ่นประจำอยู่ตรงแถบสแกนดิเนเวียนก็แล้วกันเพราะว่ากันว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่มาตรงนั้นเป็นก่อนชาวฟินแลนด์ประมาณ สี่พัน ห้าพัน ปีแล้วอะแล้วพวกเขาเนี่ยก็ยังได้คงธรรมเนียมปฏิบัติอะไรแบบดั้งเดิมที่บรรพบุรุษสอนกันมาตลอดเลยนะครับซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เขาได้ทำรงไว้ก็คือการบูชาผีหรือว่าพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อะไรแบบนั้นนั่นเองที่คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีความเชื่อแบบ ตามป่าตามเขาทุกอย่างมันจะมีวิญญาณอะไรสิงสถิตอยู่ไม่ว่าจะทั้งก้อนหินหรือใบไม้อะไรดังนั้นเองพวกเขาเนี่ยจะให้ความเคารพกับธรรมชาติเหล่านั้นมากนะครับ ที่ในเวลาต่อมาถึงแม้จะมีการเข้ามาของชาวฟินหรือพวกชาวคริสต์อะไรที่เอาศาสนามาเผยแผ่เนี่ยไอ้พวกชนชาวซามีเหล่านี้นะก็ยังไม่ทิ้งหนทางดั้งเดิมนะครับก็คือความเชื่อในด้านจิตวิญญาณของพวกเขานั่นแหละแต่ถึงกระนั้นก็ตามพวกเขานะครับก็ยังสามารถอาศัยอยู่ร่วมกับชาวฟินแลนด์ได้อย่างกลมกลืนนะนะก็คือชาวฟินแลนด์ถึงแม้ก็จะเป็นชาวคริสต์เนี่ยแต่เขาก็คงไม่ใช่ชาวคริสต์อะไรที่โหดๆแบบทางพวกชาวคริสต์ครูเสดอะไรที่ส่งคนไปตีแบบไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อข้าอะไรประมาณนั้นนะครับตั้งแต่โบราณมาเนี่ยไอ้คนฟินแลนด์กับชาวซามีนะครับก็เลยสามารถอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับก็คือชาวฟินก็ไม่ได้ไปลบหลู่อะไรในความเชื่อของชาวซามีนะครับจนกระทั่งไอ้ทหารโซเวียตกลุ่มเนี้ยมันได้เข้ามาเนี่ยแหละแล้วก็เหมือนกับจะมีชาวซามีคนหนึ่งได้ผ่านไปตรงนั้นพอดีแล้วก็คือวงเล็บไอ้ตรงที่ทหารโซเวียตกำลังวางแผนอยู่ว่าจะบุกขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกนั้นไปอะนะ ชาวซามีเนี่ยก็เลยได้ไปเตือนกับชาวโซเวียตที่มาจากต่างถิ่นว่าเออไอ้ภูเขาลูกเนี้ยนะข้าว่าพวกท่านอะอย่าไปแตะมันเลยดีกว่า อ้าวทำไมอะ ก็มันเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาอาศัยกันอยู่ไงคือพวกเราเนี่ยก็มักจะได้รับคำเตือนมาจากบรรพบุรุษอย่างสม่ำเสมอนะว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อย่าขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้เลย หรือถ้าจะขึ้นไปเนี่ยก็อย่าไปทำการลบหลู่อะไรกันเลยนะ เพราะถ้าหากพวกท่านได้ไปลบหลู่แล้วแล้วก็ทางเราเนี่ยขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าไอ้ทหารของชาวฟินที่ท่านกำลังต่อสู้อยู่ด้วยเนี่ยมันจะเป็นสิ่งสุดท้ายเลยที่น่ากลัวที่สุดใน list ของท่านก็คือเขาจะบอกว่าอะไรบางอย่างที่มันได้อยู่บนภูเขาลูกนั้นน่ะมันมีความน่ากลัวมากกว่าการต่อสู้กับทหารฟินแลนด์นี่นะครับผมซึ่งไอ้ทหารโซเวียตกลุ่มนั้นไม่ได้รับคำเตือนจากชาวท้องถิ่นมาในตอนแรกๆนี่ก็ถามว่าเขาทำยังไงกันล่ะครับเขาก็แบบฮะไอ้พวกเองเพ้อเจ้อน่ะนี่มันยุคที่เท่าไหร่แล้วมันจะปาเข้าปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแล้วนะเองมาเพ้อเจ้ออะไรเกี่ยวกับเรื่องราวบรรพบุรุษ สี่พัน ปีของเองที่งมงายเลยแม่แม่เข้าไม่ฟังหลังจากนั้นก็บอกกับชาวซามีไปเลยครับว่าเนี่ยเองอย่ามาขวางทางพวกข้าเลยนะเดี๋ยวถ้าขวางทางเนี่ยทหารโซเวียตจะใช้ลูกตะกั่วเนี่ยเป่าหัวให้หมดเลยลูกตะกั่วนะ you know you know บรรพบุรุษ you เนี่ยคงไม่ได้สอนมาสิว่าลูกตะกั่วเนี่ยมันคืออะไรวะ ก็คือเหยียดเขาไปต่างๆนานานะครับเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ชาวซามีคนนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ก็ปล่อยปล่อยโซเวียตเขาไปแล้วกันนะครับผม ก็เลยทำให้ทหารโซเวียตเนี่ยพอหลังจากวางแผนการเสร็จนะครับก็ได้ไต่ขึ้นเขาไปจริงๆในไม่กี่วันต่อมาเลยและนั่นแหละครับเพียงแค่ทหารโซเวียตได้ขึ้นไปบนภูเขานี้แค่ไม่กี่น้ำนะ มันก็เหมือนกับจะมีหมอกขนาดใหญ่อะได้ลงมาปกคลุมวิสัยทัศน์ของเขาแทบทั้งหมดเลยนะครับและตลอดเวลาที่ทหารโซเวียตได้เริ่มเดินขึ้นไปเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีใครหรืออะไรบางคนมาจ้องเขาอยู่ซึ่งเอาจริงๆแล้วส่วนหนึ่งในฝ่ายที่จ้องมองเขาเนี่ยก็คงไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับมันก็คือพวกทหารฟินแลนด์นี่แหละที่ก็เหมือนกับจะไปรู้เรื่องราวเหมือนกันว่าจะมีโซเวียตกลุ่มหนึ่งอะได้ขึ้นไปบนภูเขาโวโทวาร่านี้นะครับ ทางฟินแลนด์เนี่ยก็เลยได้ส่งคนมาดักดูอยู่ตรงนั้นโดยมีการกำชับอย่างหนาแน่นนะว่าไม่ต้องตามทหารโซเวียตมันขึ้นไปหรอกให้ดักดูพวกมันอยู่ตรงตีนเขาอย่างเดียวว่ามันจะทำอะไรและเมื่อโซเวียตมาได้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอีกเนี่ย หมอกนะครับมันก็ได้มาปกคลุมภูเขาลูกนั้นหนาขึ้นจนทำให้บดบังวิสัยทัศน์ทหารฟินแลนด์ตอนนี้ถึงแม้จะใช้กล้องส่องทางไกลเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นทหารโซเวียตได้อยู่แล้วนะครับพวกฟินแลนด์ตอนนั้นก็เลยแบบไม่มีอะไรทำหันหลังกลับมาผิงไฟแล้วก็ควักมือถือไปไถซื้อผ้าเช็ดตัวเซ็กซี่ลาย FNDiary ออกมากะว่าเนี่ยพอสงครามมันจบไปแล้วนะเขาจะเอาผ้าเช็ดตัวลายเซ็กซี่นี่แหละไปเล่นการเสียสวยกับน้องเมียเขาที่บ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นั่งรอต่อไปจนกระทั่งเมื่อพระอาทิตย์มันได้เริ่มตกดินเนี่ยแหละพวกทหารฟินแลนด์ที่ได้ดักดูเหล่านั้นนะครับเขาก็ได้ยินเสียงยิงปืนนะดังมาจากยอดเขาอย่างมากเลยแบบปุ้งปุ้งปังปัง ที่ฟังแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกเขานะครับกำลังรบกับอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งถึงแม้ว่าทหารฟินแลนด์จะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่พวกเขารู้ได้อย่างแน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่พวกทหารของฝั่งเขาแน่ๆเพราะว่าเขาได้สื่อสารข่าวกันมาหมดแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นเลย พวกทหารฟินแลนด์เนี่ยก็เลยได้แต่นั่งฟังเสียงการยิงปืนไฟกันอยู่บนภูเขากว่าหลากหลายชั่วโมงเนี่ยแหละจนกระทั่งกว่าเสียงมันจะจบลงนะครับมันก็เป็นสักประมาณช่วงตีสามของรุ่งวันใหม่นะครับคือพอมันจบลงปุ๊บนะมันก็เงียบสงัดแบบเงียบที่ไม่มีเสียงสะท้อนอะไรกันเลยอ่ะคือไม่แน่ใจเพื่อนๆคนไหนจะเข้าใจความรู้สึกนี้หรือเปล่าคือเวลาที่ป่ามันมีหิมะตกอะไรหนักๆเยอะๆใช่ไหมหิมะอะครับมันจะทำให้เสียงสะท้อนอะไรทุกอย่างเนี่ยมันโดนดูดซับจนแทบจะไม่มีเสียงเงียบเลยคือเราตบมือแปะหนึ่งอะแทนที่มันจะเป็นแปะแล้วก้องๆใช่ไหมมันจะแบบปักแล้วก็ดับไปแค่นั้นอะซึ่งไอ้ความเงียบแบบนี้บางทีมันก็ทำให้คนเรานะครับได้รู้สึกสยองขึ้นมาแบบแปลกๆเหมือนกันนะทหารฟินแลนด์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มสงสัยแล้วว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นข้างบนนั้นจนกระทั่งเมื่อรุ่งเช้าได้มาถึงแล้วเหมือนจะมีแสงอะไรส่องมานิดหน่อยแล้วหมอกได้จางลงเนี่ยแหละ พวกเฮดหลักๆของทหารฟินแลนด์นะครับก็เลยได้อนุญาตให้ทหารฟินแลนด์น่ะสามารถขึ้นไปสำรวจบนนั้นได้แล้ว แต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะขึ้นไปสำรวจเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอกับชาวซามีท้องถิ่นอีกแล้วนะครับคือทำไมแบบจังหวะมันซิทคอมเหลือเกินที่ชาวซามีเหล่านี้ก็ได้มาเตือนกับพวกเขานะครับว่า ถ้าเจ้าจะขึ้นไปเนี่ยก็จงขึ้นไปด้วยจิตใจที่เคารพนะและถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็อย่าให้เจ้าได้ใช้อาวุธเป็นอันขาดซึ่งทหารฟินแลนด์ด้วยความที่อยู่กับพวกชาวซามีอะไรแบบนี้มานานนะครับเพราะเขาเคารพกันไม่ได้ลบหลู่อะไรก็ทำตามชาวซามีทุกอย่างเลยครับคือเดินขึ้นไปบนภูเขาด้วยท่าทางที่แบบเงียบๆเนิบๆแล้วไม่ได้ไปกระโตกกระตากอะไรนะครับซึ่งมันก็จะใช้เวลาประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงนี่แหละก่อนที่พวกเขาจะเดินมาถึงตรงยอดเขาสูงสุดนะและณที่นั่น พวกทหารทุกคนนะครับก็ได้เจอกับเรื่องที่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องขมิบก้ามดากกันแบบ <coughs> ขึ้นมากันทันทีเลยเนื่องจากว่าแทนที่สภาพของภูเขาเนี่ยมันจะเป็นภูเขาหิมะโพลนๆเหมือนกับลักษณะทางด้านล่างใช่ไหมไม่ครับบนหิมะขาวๆเหล่านั้นเนี่ยมันกลับมีน้ำแดงอ่ะหกกันเป็นจ้ำๆจนหิมะเนี่ยเป็นสีแดงเลยและข้างบนสีแดงของหิมะนะครับมันก็มีอสุภะของทหารโซเวียตเนี่ยที่ได้ตายเกลื่อนกันเรียบเลยซึ่งสภาพของทหารส่วนใหญ่เนี่ยนะมันจะเป็นสภาพที่เหมือนกับมีกรงเล็บของอะไรบางอย่างได้มาตัดฉีกเนื้อเขาว่าให้ขาดจนร่างกระจุยนะครับจนกระทั่งบางร่างเนี่ยกระเด็นไปแขวนห้อยต่องแต่งอย่างน่าสะอิดสะเอียนอยู่บนต้นไม้คือจะมีก็ไม่กี่ร่างแค่นั้นแหละครับที่เขาได้ถูกพบแบบเนื้อหนังอะไรยังติดกันอยู่ซึ่งไอ้ส่วนใหญ่พวกที่อยู่แบบร่างครบอย่างนี้นะ ก็นับว่าเขาได้ม่องไปอย่างโชคดีนะครับคือมันจะเป็นการม่องไปแบบเขาได้รีบเอาบ้องตะกั่วของตนเองอะมาเคาะปุ่มชัตดาวน์ของตนเองให้ตึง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 จากไปก่อนนะครับเนื่องจากเขาคงจะกลัวแหละว่าไอ้สิ่งที่ได้มาโจมตีพวกเขาขนาดนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ้องตะกั่วนะครับก็ไม่สามารถฆ่ามันได้ครับเนื่องจากว่าไอ้บริเวณนั้นนะมันจะมีแบบลูกตะกั่วที่ตกเรียงรายอยู่เต็มพื้นเพียบเลยหากแต่ว่ามันจะไม่มีร่องรอยของศัตรูหรืออะไรก็ตามที่ทหารโซเวียตได้ต่อสู้ยิงอยู่ตรงนั้นน่ะได้ตกอยู่เลยนะครับ ซึ่งไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยได้ทำให้คนเขาสงสัยกันมากว่า อะไรกันล่ะแล้วอะไรกันมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวที่น่าสยดสยองได้ขนาดนี้จนกระทั่งมันมีทฤษฎีหนึ่งที่ออกมาว่าหรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ทหารโซเวียตเหล่านี้เขาจะไปเจอกับพวกฝูงหมาป่า Eurasian Wolf นะครับซึ่งมันจะเป็นหมาป่าที่แบบ ออกหากินอยู่แถวๆซีกโลกทางเหนืออยู่เยอะมากนะครับ แล้วหมาป่าพวกนี้เนี่ยบางทีพอมันหิวจัดๆมันก็จะโหดร้ายกันมากเลยหากแต่ว่าเมื่อสังเกตจากร่องรอยของมีคมต่างๆที่มันได้มาฉีกร่างของทหารเหล่านี้นะครับมันก็กลับเป็นรอยของมีคมที่แบบใหญ่มากกว่าเขี้ยวฟันหรือว่ากรงเล็บของหมาป่าอีกอะคือมันจะใหญ่ราวๆกับอุ้งตีนหมีนะครับ ซึ่งก็จริงอยู่แล้วว่าที่บนภูเขาแห่งนั้นนะมันก็มีหมีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไอหมีส่วนใหญ่ที่มันไม่ใช่หมีขั้วโลกเนี่ยมันก็จะเป็นหมีที่ไม่ค่อยโหดร้ายกันมากนะคือหมีประเภทนี้เนี่ยเอาจริงๆเจอคนเนี่ยมันก็หนีกันไปหมดแล้วมันรักสงบไม่ค่อยอยากจะไปตบอะไรใครหรอกถ้ามันไม่หิวนะหรือว่าถ้ามันไม่มีลูกนั่นเองเพราะว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่พอมีลูกมาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการบ้าแล้วก็กระโดดตบกันแบบเป็นเสี่ยงๆใช่ไหมซึ่งมันก็อาจจะไปกระโดดตบทหารโซเวียตเหล่านั้นได้นะหากแต่ว่าจำนวนของทหารโซเวียตที่ม่องไปเนี่ยมันก็เยอะเกินกว่าจำนวนที่แม่หมีจะมาตบนะเพราะแบบถ้ามาตบประมาณนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยแบบกองทัพแม่หมีเป็นฝูงอะแต่ว่ามันก็ผิดวิสัยของแม่หมีอีกนั่นแหละเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาสัตว์เหล่านี้มันมีลูกใช่ไหมก็ไม่จะไม่ไปสุงสิงอะไรอื่นก็คงเหมือนพวกมนุษย์แม่เวลามีลูกหรอกแต่ว่ามันก็จะแยกตัวออกมาดูแลลูกไปดังนั้นเองไอ้ข้อสันนิษฐานว่าทหารโซเวียตเหล่านี้เขาไม่ได้เจอกับหมีมานะครับมันก็ดูน่าจะเป็นไปไม่ค่อยได้เลยอ่ะบวกกับว่าเราต้องอย่าลืมนะว่าไอ้ทหารโซเวียตที่เขาได้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขึ้นมามือเปล่านะแต่แต่ละคนนี่ก็มีอาวุธหนักๆทั้งนั้นเลยแล้วมันก็มีร่องรอยของการยิงปงยิงปืนอะไรเนี่ยตกอยู่เป็นกระสุนเพียบเลยนะครับหากแต่ว่าทำไมกันล่ะทำไมกันมันถึงไม่มีซากของสิ่งที่ได้โดนพวกเขายิงเนี่ยล้มอยู่เลยหรือว่าถ้ามันเป็นสัตว์ร้ายอะไรนะมันก็น่าจะมีแบบซากขนสัตว์ตีนสัตว์รอยเท้าสัตว์อะไรอยู่ด้วยใช่ไหมแต่แบบพอได้สังเกตดูนะครับมันก็แบบเกลี้ยงไม่มีอะไรเลยคือเรียบมากเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือถ้าหากมันเป็นหมีอะไรมาจริงๆเนี่ยนะพวกเขาก็คงจะวิ่งหนีแหละคงจะไม่มีทหารหลากหลายคนเนี่ยได้เอาบ้องตะกั่วนะครับมากดปุ่มชัตดาวน์เพราะรู้ว่าพวกเขาหนีไปยังไงก็หนีไม่ทันหรอกซึ่งนั่นน่ะ มันก็เลยได้ทำให้เรามาสู่ข้อสันนิษฐานในข้อสุดท้ายครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันอาจจะเหลือเชื่อหน่อยนะแต่ว่าพวกชาวเผ่าซามีหรือว่าพวกชาวเผ่าในแถบท้องถิ่นนั้นนะครับเขาเชื่อกันอย่างมากเลยว่ามันจะต้องเป็นสิ่งนี้อย่างแน่นอนเลยนั่นก็คือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสตาลูหรือว่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่พวกเขาได้เชื่อว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี้ยมันจะสามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ที่มันอยากจะเป็นนะครับไม่ว่าจะยักษ์เอ่ยจะเป็นสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่มีเขี้ยวมีกรงเล็บอะไรเนี่ยคือถ้ามาเทียบกับตำนานบ้านเราไอ้สตาลูนี่มันคงจะใช่แค่แบบนางสมิงอะไรประมาณนั้นละมั้งที่มันแบบมักจะล่อคนที่เดินป่ามาฆ่านะครับผมเนื่องจากอย่างที่บอกใช่ไหมไอ้ชาวซามีเนี่ยเขาก็เชื่อบนจุดยอดเขานั้นนะครับมันจะเป็นเหมือนประตูมิติอะไรที่แบบจะไปนำสิ่งของจากอีกต่างโลกมาจนทำให้พวกเขาต้องมาบูชงบูชากันบนยอดเขานั้นนะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยแอดก็ไม่สามารถไปหาคำตอบหรือว่าเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้นะครับคือเราพยายามหาแล้วว่าแต่ก็หาไม่เจอนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามด้วยความซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันได้น่ากลัวแล้วก็สยดสยองอย่างมากนะครับพอหลังจากข่าวที่มีทหารโซเวียตอย่างหลากหลายเนี่ย ได้ขึ้นไปม่องบนภูเขาลูกนี้แล้วมันได้กระจายกลับไปบอกอย่างที่บ้านเขาใช่ไหมในกลุ่มโซเวียตเนี่ยก็เริ่มตั้งชื่อให้กับภูเขาลูกนี้แล้วว่าภูเขาแห่งความตายนั่นเองนะครับทั้งๆที่ไอ้คำว่า Water Vara ซึ่งเป็นชื่อของภูเขาลูกเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นชื่อว่าภูเขาแห่งชัยชนะหรือ Victory Mountain อะไรประมาณนั้นเนอะซึ่งถ้าหากใครยังชอบเรื่องราวอะไร dark ๆแบบนี้อีกแอดก็ยังมี playlist hashtag Dark Diary ได้ฟังกันอีกยาวๆหลากหลายเรื่องเลยนะครับผมหรือถ้าใครมีเรื่องอะไรจะแนะนำมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเช่นกันเด้อหรือจะไปแวะเพจ Facebook ไอ จี อะไรของแอดก็ได้นะครับ FNDiary ชื่อเดียวกันเลยและแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย